ครับข้อที่ 86 นะครับ จากข้อที่ผ่านมาขณะที่ผู้ฟังที่พื้นดินได้ยินเสียงเครื่องบินอยู่ห่างจากผู้ฟังกี่กิโลเมตรนะครับ ครับข้อนี้นะครับขอให้หานะครับก็คือตัวของ x นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งจากข้อที่ผ่านมานะครับขอให้ตัว m นะครับเลขมักมานะครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ความสูงที่ สิบ กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เราจะหา x นะครับเราจะหาจากสูตรนะครับก็คือตัวของ หนึ่ง ส่วน m นะครับเท่ากับ h นะครับส่วนด้วย x นะครับตรงนี้เราจะหา x นะครับเราก็จะแทนค่าต่างๆลงไปนะครับเราก็จะได้หนึ่งนะครับส่วนด้วย m นะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับเท่ากับ h นะครับก็คือ สิบ นะครับตรงนี้ส่วนด้วย x นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะย้าย x นะครับให้อยู่ตัวเดียวนะครับเราก็จะย้ายได้เป็น สิบ คูณอยู่กับ หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนด้วย หนึ่ง นะครับตรงนี้เราก็จะได้ x นะครับก็บวกลบคูณหารออกมานะครับเราก็จะได้ x นะครับเท่ากับ สิบห้า นะครับกิโลเมตรนะครับตรงนี้เขาให้หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับจากนั้นเราจะตอบข้อที่สามนะครับก็คือผู้ฟังนะครับที่อยู่บนพื้นดินนะครับจะอยู่ห่างจากเครื่องบินก็คือ สิบห้า กิโลเมตรนั่นเองครับข้อนี้ตอบข้อที่สาม